เสนาเวล่าสุขุมวิทบางปูค่ะ บ้านแนวคิดใหม่ ทรงอิสระผนังไม่ติดกัน ฟังก์ชันบ้านเดี่ยว ทำเลดีติดถนนใหญ่ใกล้โลตัสค่ะ ราคาเริ่มต้น สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท มีโปรเงินคืนถึง สามแสน บาทเลยทีเดียว ออกแบบด้วยแนวคิดบ้านประหยัดพลังงานเป็นศูนย์ ติดตั้งโซลาร์เซลล์ช่วยประหยัดค่าไฟถึง สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อปีเลยทีเดียว บ้านแนวคิดใหม่ผนังบ้านไม่ติดกัน พร้อมสวนส่วนตัวทุกหลังเลย หน้าบ้านกว้าง เจ็ด เมตร เจ็ดสิบห้า เซน ฟังก์ชันบ้านเดี่ยว สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถ สอง คัน ที่ดินกว้าง ยี่สิบเจ็ด ตารางวา ในบ้านกว้างปลอดโปร่งค่ะ ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวได้สบาย ส่วน living อยู่ด้านหน้า ส่วนทานอาหารอยู่ด้านใน ทุกพื้นที่โปร่งสบายน่าอยู่ มีห้องอเนกประสงค์ที่สามารถใช้สอยได้ตามไลฟ์สไตล์เลยค่ะ ผู้สูงอายุจัดเป็นห้องนอนที่ สี่ ก็อยู่สบายปลอดภัย ไม่อยากต่อเติมห้องครัวหลังบ้าน ก็ทำห้องครัวตรงนี้แหละ ไม่มีปัญหาปรับได้หมดตามที่ต้องการ ด้านนี้มีอีกหนึ่งห้องค่ะ วิวดีชมสวนได้ตลอด เป็นห้องทำงานเนี่ยเหมาะเลย อ่านหนังสือไถโทรศัพท์ นั่งฟังเพลง ชิลๆ joy ๆ ได้ทั้งวัน ห้องน้ำชั้นล่างออกแบบดีค่ะ ฟังก์ชันส่วนแห้งกับ shower แยกกันชัดเจน ห้องนอนชั้นล่างมาใช้งานได้สะดวกเลย ห้องนอนใหญ่บนชั้น สอง กว้างมาก ปลอดโปร่งที่สุด เพดานสูงถึง สาม เมตรนะคะ รองรับเตียง king size ได้สบาย ปลายเตียงทำชั้นวางทีวี ชั้นวางของสวยๆนะ ใช้เป็น partition กั้นพื้นที่ walk-in closet ไปในตัว ชีวิตสบาย มีห้องน้ำส่วนตัวให้เสร็จเรียบร้อย ห้องนอนที่ สอง อยู่สบายนะคะ วางเตียงใหญ่ได้พร้อมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้ครบหมดเลย แล้วก็มีประตูทะลุกับห้องน้ำส่วนกลางได้เลยด้วย ฟังก์ชันเนี่ยใช้งานครบสะดวกสบายจริง ๆ ห้องนอนที่ สาม ขนาดก็กำลังเหมาะค่ะ สามารถปรับการใช้งานได้ตามที่ต้องการ พื้นที่ส่วนกลางเป็นสวนพักผ่อน
คลับเฮาส์ fitness room สระว่ายน้ำ co-working space มีครบ
กิจกรรมยามว่างมีให้เลือกเพียบค่ะ ชอบ indoor หรือ outdoor ก็ได้หมด กำลังหาบ้านหลังใหม่ในย่านสุขุมวิทบางปูมาดูได้เลยค่ะ โครงการอยู่ติดถนนสุขุมวิทใกล้โลตัส เดินทางสะดวก บ้านแนวคิดใหม่นะคะ ได้ความเป็นส่วนตัวดีมาก ฟังก์ชันบ้านเดี่ยว มีโซลาร์เซลล์ช่วยประหยัดค่าไฟด้วย ตอนนี้มีโปรโมชั่นเงินคืนสูงถึง สามแสน บาท สนใจโทรเลยค่ะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า กด สองแปด